สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง yellowhead นะครับ และคลิปนี้ฮะจะเป็นคลิป review ของกล่องนี้ครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Black Panther Wakanda Forever นะครับ Shuri Sunbird นะครับผมก็ถ้าใครตามช่องผมอยู่มาสักพักนึงเนี่ยก็คงจะพอเดาได้นะครับว่าผมซื้อกล่องนี้เพราะอะไร สำหรับกล่องนี้นะครับในซีรีส์เขาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณสี่กล่องนะฮะก็จะเป็นกล่องเล็กหนึ่งกล่องกลางสองแล้วก็กล่องใหญ่หนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็จัดเฉพาะแค่กล่องกลางมาก่อนนะครับเพราะว่างบหมดแล้วนะครับก็สำหรับกล่องนี้นะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวยานของชูรี่นะครับที่ชื่อว่ายาน Sunbird โอเคเดี๋ยวประกอบแล้วเป็นยังไงไปลองดูกันครับ กล่องนี้นะครับก็จะมี lego ด้วยกันทั้งหมดสามซองใหญ่ๆนะครับผมคู่มือเนี่ยมีให้ทั้งหมดหนึ่งเล่มนะครับสติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนพิเศษสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยอีกทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะครับสำหรับ Lego Story นะครับเซตนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำคลิปกันเนี่ยหนังมันยังไม่ฉายนะครับผมก็จากตัวอย่างที่ผมได้ดูทั้งสองตัวแล้วก็มีตัวอย่างย่อยๆอีก สองสาม ตัวนะครับก็เดาได้คร่าวๆนะครับว่ายาน Sunbird นะครับเป็นยานลำใหม่ที่ชูรี่สร้างขึ้นมานะครับผมแล้วก็ชูรี่เนี่ยน่าจะใช้ขับตอนที่ เนมอร์เนี่ยเข้ามาบุกที่วากันดานะครับผมก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะ สำหรับเซตนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองส่วนนะฮะก็คือเจ้าตัวยาน Sunbird กับตัว minifigure นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวยาน Sunbird กันก่อนครับสำหรับตัวยาน Sunbird นะครับก็จะเป็นยานหน้าตาล้ำๆของชาววากันดาที่ชูรี่ใช้งานนะฮะรูปร่างของยานนะครับก็จะเป็นยานที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่อยู่สองเครื่องด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปีกขนาดใหญ่อีกเหมือนกันนะฮะเป็นปีกที่ซ้อนกันอยู่สามชั้นเลยครับและด้านหลังนะครับก็จะมีไอพ่นอยู่อีกหนึ่งจุดด้วยนะฮะยานเนี่ยดูมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับอันนี้ผมลองเอามาวางเทียบกับรถของดอมนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดใหญ่กว่ามากๆเลยครับสำหรับตัวยาน Sunbird นะครับตัวชิ้นงานเนี่ยก็จะเป็นยานสีดำนะครับแล้วก็แซมด้วยสีทองเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็จะมีการใช้ชิ้นใสสีม่วงเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆด้วยครับตามสไตล์ของยานพาหนะที่อยู่ในวากันดานะครับและที่ปลายปีกด้านหลังนะครับจะมีการใช้ชิ้นที่คล้ายๆชิ้นบานพับนะครับชิ้นนี้เนี่ยเราจะเคยเห็นจากในตู้ของตัวเซตไอรอนแมนมาด้วยนะครับผมแต่ว่าชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นสีฟ้าๆเหลือบรุ้งนิดนึงนะครับเอามาติดเป็นแผงด้านหลังทำให้ตัวปีกเนี่ยดูสวยขึ้นมากๆเลยครับและชิ้นสีแบบนี้นะครับก็จะมีการใช้กับชิ้นส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้วยเหมือนกันครับ สำหรับยาน Sunbird นะครับจะมีการใช้สติกเกอร์ติดอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ จุดนะครับก็จะมีที่เครื่องยนต์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีที่ปีกนะฮะแล้วก็จะมีตรงกลางลำตัวนะครับและที่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมใน cockpit นั่นเองนะครับ สำหรับลูกเล่นของยาน Sunbird นะครับหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นปืนที่อยู่ด้านหน้าสองจุดนะครับผมแล้วก็สามารถยิงกระสุนได้นะฮะก็มีแค่นี้เลยครับ สำหรับจุดขยับนะครับยานลำนี้เนี่ยมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่จุดนะฮะตรงเครื่องยนต์นะครับจะเป็นแบบ ball joint นะครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองจุดแล้วก็ตรงส่วนปีกด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ click lock นะฮะก็จะมีด้วยกันอีกสองจุดเช่นกันครับ พอปีกและเครื่องยนต์ขยับได้นะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถจัดรูปทรงของตัวยานเนี่ยได้ค่อนข้างอิสระครับผมชอบแบบไหนอยากปรับท่าไหนก็สามารถทำได้ตามใจเลยครับด้านใน cockpit นะครับก็จะมีพื้นที่ที่ไม่ค่อยกว้างมากนะครับด้านในนะครับก็จะมี detail ของแผงควบคุมอยู่หนึ่งจุดด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถใส่ minifigure ได้แค่หนึ่งตัวครับผม โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นคิวของตัว minifigure ครับผม กล่องนี้เนี่ยมีตัว minifigure มาให้ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมีสองหน้าหมดเลยนะฮะ สำหรับตัวแรกนะครับก็คือ Iron Heart Mark หนึ่งฮะทำออกมาได้สวยมากๆนะครับแล้วก็ละเอียดมากๆด้วยนะฮะตัว minifigure เนี่ยก็จะมี backpack ด้านหลังขนาดใหญ่มาให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตัว backpack เนี่ยสามารถหมุนปรับได้นะครับผมแล้วก็มีอาวุธที่มือขวาตามในเรื่องเป๊ะๆเลยฮะ หน้าที่ให้มานะครับก็จะเป็นหน้ายิ้มแบบปกติหนึ่งหน้าแล้วก็เป็นหน้าเกรี้ยวกราดอีกหนึ่งหน้าครับผม ตัวถัดมาครับก็คือตัวชูรินะครับซึ่งน่าจะมาในชุดของนักรบวากันดานะครับผมตัวนี้นะครับมีอาวุธประจำตัวมาให้เป็นแบบปืนสวมมือนะฮะมีมาให้ทั้งหมดหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับหน้าที่ให้มานะครับก็จะเป็นหน้ายิ้มแบบปกติแล้วก็ยิ้มแบบเห็นฟันครับผม ตัวที่สามครับกับนาเกียครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดนักรบสีเขียวที่มีลวดลายประจำเผ่าของนาเกียอยู่นะครับผมแล้วก็มีอาวุธประจำตัวหนึ่งคู่ครับผมตัวนี้ก็จะได้หน้าแบบหน้ายิ้มปกติแล้วก็หน้าแบบเกรี้ยวกราดอีกหนึ่งหน้าครับผม และตัวสุดท้ายครับอัตทูมาครับถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นนักรบชาวทาโลคานนะครับที่เป็นตัวสีฟ้านะฮะแล้วก็ prop ที่ให้มานะครับก็จะเป็นหมวกที่ดูเหมือนเป็นกระดูกของปลาอะไรสักอย่างนะครับผมอาวุธที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นหอกทั้งหมดหนึ่งเล่มนะครับหน้าที่ให้มานะครับก็จะเป็นหน้านิ่งแบบปกติแล้วก็หน้าแบบเกรี้ยวกราดครับผม ก็ชุดนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคือเซตนี้เนี่ยมันดูไม่ได้เป็นเซตที่หวือหวาอะไรมากมายนะครับหลักๆมันก็คือยานหนึ่งลำกับเซต minifigure สี่ตัวนั่นแหละครับ ซึ่ง ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลว่าไอ้เจ้ายานลำนี้มันมีความสำคัญยังไงกับเนื้อเรื่องบ้างนะครับคือรู้แค่ว่ามันเป็นยานที่ชูรี่ขับแค่นั้นเองนะฮะพอพูดถึงตัวยานนะครับตัว lego เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับคือมันดูสวยเลยแหละแล้วก็รูปทรงของยานเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะถูกใจผมนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยชอบเครื่องบินหรือยานที่ปีกเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าตัว lego เนี่ยผมว่าลูกเล่นที่ให้มามันน้อยไปนิดนึงครับมันมีแค่ปืนคู่เดียวเองนะครับแล้วก็ตัวปีกเนี่ยก็ขยับเปลี่ยนท่าได้นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนตัว minifigure เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวที่มันโดดเด่นที่สุดในเซตนะครับมันก็จะเป็นตัว Ironheart นะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ซื้อกล่องนี้นะครับคือถ้าไม่ใช่เพราะแบบโปรโมชั่นเอาของแถมเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว minifigure ของ Ironheart นั่นแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวยาน Sunbird เนี่ยพอประกอบมาแล้วเนี่ยคือมันค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะฮะอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะถูกใจกับเพื่อนๆที่ชอบพวกสายแบบเป็นเครื่องบินหรือเป็นยานพวกนี้นะฮะแล้วก็ชอบพวกเซตที่มีขนาดใหญ่นะฮะผมว่าเซตนี้ก็น่าจะค่อนข้างถูกใจนะครับผมแต่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมกลางๆนะฮะคือถ้ามันไม่ได้มีตัว minifigure Ironheart เนี่ยผมรู้สึกว่ากล่องนี้ก็ไม่ได้ดึงดูดอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าในกล่องเองก็ไม่ได้มี minifigure Black Panther ตัวใหม่มาให้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครมีอะไรอยากพูดคุยหรืออยากคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือว่าไปพูดคุยกันในเพจก็ได้เหมือนกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย